สวัสดีครับทุกคน พบกันที่ ID 2นะครับ นี้นะครับทุกคน ผมจะมาใช้ตั๋วรีเซ็ตศักยภาพนั่นเองนะครับ ซึ่งตอนแรกผมก็คิดว่ามันไม่สำคัญนะ แต่ว่าเราก็ไม่ได้ใช้แล้วก็เก็บสะสมไปเรื่อยๆ เพราะเราคิดว่าแบบ ตั๋วศักยภาพมันหาได้เองเนี่ย แล้วก็แบบ บวกๆไปนะครับ ตัวไหนที่เราชอบ สุดท้ายคือมันหายากนะครับ คือแต่ก่อนมันแจกเยอะ ซึ่งเดี๋ยวนี้มันไม่ค่อยแจกแล้วนั่นเองนะครับ คือมันแจกน้อยลงกว่าแต่ก่อน คือมันหายากเราก็ต้อง ดึงจากตัวที่เราไม่ได้ใช้แล้วอะหรือว่าใช้งานน้อย แบบบางอันผมใส่แบบ ใส่เล่นๆอะใส่มันดูเท่ อย่างเมโลดันใส่เพราะว่ามัน ตัวมันเท่เองก็เลยใส่ เลยเราจะมาถอดใส่ที่เท่าที่จำเป็นนะครับ คืออย่างนาเดโกะอีกไม่นานเราก็คงอาจจะไม่ได้ใช้แล้ว เลยเราก็จะดึงมันออกนั่นเองนะครับ ก็ขออภัยที่ไม่เสียงรบกวนนะครับ มีเสียงนกนะครับ เพราะว่าที่บ้านเลี้ยงนก อย่างผมจะเอาของนาเดโกะออกนะครับ คือนาเดโกะมันเป็นตัวที่พลังโจมตีสูงมาก ผมเลยใส่เพิ่มเข้าไปให้มันอีก แต่ว่าเราคงไม่ได้ไอ้นี่มาแล้วนะครับ คือนาเดโกะมันจะดีมากนะครับ ถ้ามันมี ตีทะลุอมตะ แต่คือมันไม่ได้ตีทะลุอมตะไง น่าเสียดายตัวนี้นะครับ รีเซ็ตนะครับ คือถ้าเราไม่ใช้ตั๋วรีเซ็ตอะถ้าเรารีเซ็ตธรรมดา เราจะได้ ไอ้แร่ศักยภาพแค่คือมาแค่ 70% นะครับ แต่ถ้าเราใช้ตั๋วเราจะได้คืนมาทั้งหมด 100% นะครับ นี่ทีนี้ก็จะเป็น0นะครับ นี่ก็ได้คืนมาแล้ว แล้วอีกตัวนะครับ ก็คือเมลิโอดัสนะครับ เมลิโอดัสอะ คือเดี๋ยวผมเพิ่มกลับไปครับ ผมจะเพิ่มค่าเลือดให้มัน นี่คือบวกไป466แล้ว แต่ว่าผมต้องการพลังโจมตี คือเมลิโอดัสมันเป็นสายพลังชีวิตนะครับ เราไม่ต้องการพลังโจมตีบวกให้มันเยอะ แล้วคือผมมี damage ไม้ อันนี้อยู่แล้วไง มี2ตัวแล้ว ก็ขอออกนะครับเมลิโอดัสคุ้ง โอเค เมื่อกี้เลือดเท่าไหร่อะร้อยนิดนิด100กว่าล้านนิด96ก็หายไปประมาณ 5-6 ล้านได้มั้ง ผมจะมาบวกให้ตัวนี้นั่นเองนะครับ พลังโจมตีนะครับ ทุกคนเมื่อกี้เห็นแล้วใช่ไหมครับว่ามีพลังโจมตีเท่าไหร่ 2.3 ล้านนะครับ ผมจะบวกให้มันนั่นเองนะครับ 2.3 ล้านเราจะบวกให้มันทั้งหมด 500 ครั้งนะครับ เราจะดูนะครับว่า 500 ครั้งได้กี่เปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วเพิ่มเท่าไหร่จาก 2.3 ล้านใช่ไหมครับ เอาละครับทุกคน ในที่สุดก็ครบ 500 สักทีนะครับ เพิ่มได้ทั้งหมด 50% นะครับ 50% นะครับ ดูจาก 2.3 ล้านใช่ไหมครับ <gasps> 2 ล้าน 4ก็โอเคครับ ก็ยังดีนะฮะ2 ล้าน 4ก็คือ เราจะมาเพิ่มพวก อัตราความแม่นยำทักษะอัตราการใช้ skill ได้นะครับ แต่ว่าคือเรายังไม่ใช้ตอนนี้นะ เราจะดูธาตุมืดก่อนว่าจะเป็นอะไรนะ คือถ้าธาตุมืดที่ออกมาเป็นแบบเจมืดแล้วผมจับได้อย่างเงี้ยผมก็จะเพิ่ม ความแม่นยำทักษะให้เจมืดดีกว่านะครับ แต่คือตอนนี้เราเก็บไว้ก่อนดูก่อน ถ้าเป็นเจมืดนะ แต่ถ้าไม่ใช่ก็ค่อยว่ากันอีกทีนะครับ แล้วก็ดูได้ว่าผมจะจับได้หรือเปล่านะครับ ก็คงมีเท่านี้นะ ถ้าได้ดูแล้วเดี๋ยวเราก็ค่อยเพิ่มศักยภาพพลังชีวิตกลับไปให้ที่เมเลโอดัสนะครับ คือเราต้อง เวลาจะเพิ่มเราต้องดูสายดีนะครับ ว่าสายไหนมันมีช่องไหนอะไรบ้างนะครับ ก็คงมีเท่านี้ครับสำหรับคลิปนี้ เดี๋ยวเราจะลองตีให้ดูก่อนแล้วกันนะ ว่ามันสตาร์ PVP สักรอบก่อนแล้วกันนะฮะ ว่ามันจะดีขึ้นแค่ไหนนะครับ เพิ่มศักยภาพให้แล้วนะครับ เมโลดัสโดนออกนิดหน่อยคงไม่มีปัญหาแล้วครับเพราะเลือกมัน96 ล้านนะฮะ มันไม่น่ามีปัญหาหายมา 5 ล้าน แล้วพลังโจมตีเมโลดัสคือจะโดนออกก็ไม่น่าเป็นไรเท่าไหร่นะครับ เพราะมันเป็นสายพลังชีวิตอยู่แล้ว แล้วคือผมมีธาตุไม้ 3 ตัวไงในทีมอ่ะ คือมันไม่เป็นไรอยู่แล้วครับ โอ้เพื่อนมาช่วยเยอะเลยนะฮะ ถือว่าดีนะครับเตอร์ตีแรงแต่ว่ามันค่อนข้างบางนะครับ คือถ้ามีธาตุมืดมาแล้วแบบไม่ใช่ตัวที่มันดีกว่าตัวนี้ ผมก็จะปั้น เจสสิก้าแสงแม็กเลยนั่นเองนะครับ คือตอนนี้กบก็มีทั้งหมดน่าจะ16 ตัวนะฮะไม่ก็17นะครับ ก็คือแม็กแน่ๆภายในเดือนนิดๆเนี่ยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้แค่นี้นะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ